เธอเคยเป็นราชาทหารพิเศษ แต่กลับย้ายข้ามมิติมาสู่สังคมดั้งเดิมโดยไม่คาดคิด กลายเป็นเด็กดั้งเดิมอายุแค่10 ปี ที่นี่ไม่เพียงต้องอดอยาก3 วัน 9 มื้อ แม้แต่กางเกงในสักตัวก็ยังไม่มี แต่เธอกลับไม่ตื่นตระหนกเลยสักนิด ด้วยประสบการณ์จากชาติที่แล้วของเธอ การยืนหยัดในสังคมดั้งเดิมนี้ก็เหมือนถือไพ่ในมือ ตอนนี้กลุ่มคนต่างเผ่าที่หนีภัยมา ต่างมีสีหน้าตื่นตระหนกยังไม่หาย พวกเขาบอกเธอว่า ผู้ที่โจมตีพวกเขาเป็นกลุ่มมนุษย์กินคน และยังมีสัตว์ป่าตัวใหญ่ดุร้ายเป็นพิเศษ สัตว์ป่านั้นหน้าตาคล้ายมนุษย์ ตบทีเดียวก็ส่งคนขึ้นสวรรค์ได้เลย ทั้งเผ่าถูกทำลายยับเยินไปเกือบหมด มีเพียงส่วนน้อยที่หนีออกมาได้ เธอได้ยินแล้วหัวใจเต้นตึกตักทันที ในหัวสมองนึกถึงสงครามครั้งก่อนโดยไม่รู้ตัว ความโหดร้ายของมนุษย์กินคน ไม่กล้าปล่อยให้เสียเวลาแม้แต่น้อย รีบเรียกผู้นำระดับสูงของเผ่ามาประชุม จัดการมอบหมายภารกิจอย่างจริงจัง สุยาเธอไปแจ้งเผ่าข้างเคียงเดี๋ยวนี้ ให้พวกเขาหยุดส่งเสบียงก่อน แล้วเรียกคนที่ขุดแร่ที่บาดเบาซาน และรถวัวที่ขนแร่จากเหอตง กลับมาให้หมดโดยเร็ว เผ่า รวมถึงคนเฝ้าเรือด้วยให้กลับมาด้วย เสริมกำลังป้องกันเผ่าให้แข็งแกร่ง ทีมตัดไม้และทีมเก็บของ ให้อยู่ที่เดิมทำงานต่อไปก่อน ทีมจับปลาก็ทำงานตามปกติ แต่ต้องส่งคนคอยเฝ้าดูรอบๆตลอดเวลา ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวให้รีบกลับมารายงานทันที จัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว เดิมทีเธอคิดจะให้คนในเผ่า ไปเก็บเกี่ยวข้าวคืนนี้เลย แต่พอนึกดูทุกคนเหนื่อยมาทั้งวัน ตอนนี้คงหมดแรงกันหมดแล้ว ถ้าบังคับให้ไปทำงานต่อ กลัวว่าจะไม่มีประสิทธิภาพ แถมอาจเกิดความวุ่นวายได้ เลยต้องให้คนในเผ่าพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน แต่เพื่อป้องกันไว้ก่อน จัดนักรบ100 คนให้เฝ้าระวัง ส่วนตัวเธอนั่งอยู่ในบ้าน คิดหาวิธีรับมือศัตรูอย่างหนัก เธอรู้ดีในใจ ในจำนวนศัตรูกว่า200 คนนั้น ที่น่าปวดหัวที่สุดคือมนุษย์กินคน ต้องหาที่โล่งกว้างสู้กับพวกมันถึงจะได้เปรียบ แบบนี้ถึงจะใช้ประโยชน์จากฝ่ายเราได้เต็มที่ อีกอย่าง ต้องหาทางจำกัดการเคลื่อนไหวของมนุษย์กินคน ใช้ตาข่ายหรือเชือกอะไรแบบนั้น น่าจะช่วยได้ ใช่แล้ว ยังสามารถใช้ปูนขาวโจมตีตาของพวกมันได้ ทำให้พวกมันเสียพลังต่อสู้ชั่วคราว เช้าวันต่อมาเธอส่งทหารม้า3กลุ่มออกไป ให้ไปแจ้งข่าวที่ต่างสถานที่ แจ้งเผ่าพันธมิตรรอบๆให้เตรียมป้องกัน ส่วนคนอื่นในเผ่าก็อยู่ที่เดิม ผู้หญิงบางส่วนถูกจัดให้ไปเก็บพริก เพราะพริกก็เป็นเสบียงสำคัญ อีกส่วนไปตัดข้าว ผู้ชายถูกจัดตามความถนัดของแต่ละคน ให้ไปฝึกฝนตามที่ต่างกัน คนที่ยิงธนูได้ให้ไปที่ริมแม่น้ำ ทั้งปกป้องทีมจับปลาให้ทำงานได้ตามปกติ และยังล่าสัตว์ได้ด้วย เติมเสบียงอาหารเพิ่ม ชายฉกรรจ์100 คน ถูกเรียกมารวมกันฝึกค้อนดาวตก ค้อนดาวตกนี้ จริงๆแล้วคือเชือกยาวผูกกับหิน ถ้าถึงตอนนั้นผูกมนุษย์กินคนได้ มันจะมีประโยชน์มาก คนที่เหลือ ฝึกขว้างเชือกสั้นที่ผูกหิน เชือกสั้นนี้ไม่ธรรมดานะ จริงๆแล้วผูกด้วยผ้าที่มีปูนขาว เพื่อโจมตีศัตรู เธอเองก็ไม่ว่าง ลงมือทดลองทำถุงปูนขาวด้วยตัวเอง ปรับวิธีมัดไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด หลังจากลองผิดลองถูก ในที่สุดก็เจอวิธีมัดที่เหมาะสม แล้วให้ผู้หญิงทำตามวิธีนี้ ทำถุงปูนขาว300 ถุง ยังให้ทำผ้าคลุมป้องกันด้วย อุปกรณ์ป้องกัน เพื่อปกป้องคนในเผ่าในตอนสู้ ทหารม้าที่ออกไปแจ้งข่าวกลับมาเรื่อยๆ กลุ่มที่ไปเผ่าข้างเคียงนำคันธนูใหญ่ 30 อันกลับมา นี่มันเหมือนถ่านหินในหิมะจริงๆ กลุ่มที่ไปป่ามืด ลากหินปูนกลับมาเต็มเรือ ยังพ่วงกระต่ายกลับมาด้วยหลายตัว ก็นับว่ามีผลงาน แค่กลุ่มที่ไปบาดเบาซาน เพราะระยะทางไกล วันนั้นกลับมาไม่ทัน เธอมองเสบียงที่นำกลับมา หัวใจรู้สึกมั่นคงขึ้นทันที ต่อไปเธอตัดสินใจบุกก่อน กำจัดอันตรายตั้งแต่ยังไม่เกิด จะไม่ยอมให้ศัตรูบุกถึงเผ่าเด็ดขาด ไม่งั้นผลที่ตามมาจะเลวร้ายเกินคาด เช้าวันต่อมา กองกำลังที่ประกอบด้วย 411 คนออกเดินทางอย่างยิ่งใหญ่ ในทีมมีนักธนูที่เก่งโจมตีระยะไกล มีทีมค้อนดาวตกที่พร้อมจับศัตรู และมีนักจับเชลย ทีมหอกยาวที่ถือหอกยาว รวมถึงทหารม้าที่ขี่ม้า ทหารม้าที่เคลื่อนไหวคล่องแคล่วมาก แม้แต่ผู้อพยพที่หนีภัยมา พวกเขาทำหน้าที่นำทาง ลากรถวัวตามหลังกองทัพ กองทัพเดินทางไปทางเหนือ เดินไปเรื่อยๆ จู่ๆก็เจอกลุ่มหมาป่า แต่มันหลอกนักรบที่ฝึกมาดีเหล่านี้ไม่ได้ ทุกคนช่วยกัน รีบล้อมหมาป่าไว้ได้เร็ว ต่อสู้กันพักหนึ่ง กำจัดหมาป่าได้อย่างง่ายดาย ได้ของล่ามาเยอะเลย นี่ทำให้ขวัญกำลังใจทุกคนดีขึ้น ทุกคนเต็มไปด้วยพลัง มีความมั่นใจในการสู้ครั้งต่อไป ตอนเย็น กองทัพมาถึงที่ราบงาควาย พาคนไม่กี่คนออกไปสำรวจสถานการณ์ ตอนกลับมา ยังพาผู้อพยพจากเผ่าเจ็ดกลับมาด้วย ที่แท้เผ่าเจ็ดที่พวกเขาอยู่ ก็ถูกมนุษย์กินคนโจมตี ทั้งเผ่าถูกตีแตกกระจาย เหลือแค่คนกลุ่มนี้ที่หนีออกมาได้ เธอได้ยินเรื่องราวของพวกเขา รู้สึกสงสาร เลยให้ผู้หญิงและเด็กจากเผ่าเจ็ดช่วยทำอาหาร เตรียมอาหารให้เหล่านักรบ ให้ผู้ชายรับอาวุธ เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยกัน ในกลุ่มผู้อพยพเผ่าเจ็ดมีคนหนึ่ง สวมเกราะเจ็ดชั้นอยู่ นี่ดึงดูดความสนใจของเธอ หยิบมาดูอย่างละเอียด พบว่าเกราะเจ็ดชั้นนี้ไม่เพียงแข็งแกร่ง แต่ยังเบามากด้วย ทันทีที่สนใจวัสดุที่เรียกว่าเจ็ดย่า คิดในใจว่าถ้าชนะศึกนี้ต้องไปดูให้ได้ ถ้าเจ็ดย่าสามารถใช้ได้เยอะๆทำเกราะให้เหล่านักรบในเผ่า พลังรบจะเพิ่มขึ้นเยอะเลย วันต่อมา เธอเริ่มวางแผนการรบนอกหุบเขาแต่เช้า สั่งการนักรบ ซ่อนตัวอย่างชาญฉลาดหลังกองดิน แจกถุงปูนขาวให้เรียบร้อย เมื่อทุกอย่างพร้อม เธอพาทหารม้า มุ่งไปทางที่ศัตรูอาจปรากฏตัว ถึงเที่ยงวัน ในที่สุดก็เจอร่องรอยศัตรูที่ขอบป่า เห็นกลุ่มนักรบมนุษย์กินคน ถืออาวุธด้วยสีหน้าโหดเหี้ยม ข้างๆยังมี มนุษย์กินคนตัวใหญ่ดุร้าย10 กว่าตัว และพวกมันยังจับเชลยไว้เยอะ เห็นดังนั้นเธอไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงธนูทันที ลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งออกไป ยิงโดนนักรบมนุษย์กินคนคนหนึ่งแม่นยำ ตามด้วยยิงมนุษย์กินคนอีกดอก ลูกธนูนี้ทำให้มนุษย์กินคนโกรธจัด พวกมันคำรามแล้วพุ่งมาทางนี้ นักรบมนุษย์กินคนยกโล่ขึ้น เริ่มบุกโจมตี เป้าหมายสำเร็จแล้ว เธอพาทหารม้ามุ่งไปทางหุบเขา ขณะวิ่ง ยังยั่วยุมนุษย์กินคนไปด้วย ให้พวกมันตามมาไม่หยุด วิ่งแบบนี้ทั้งบ่าย ในที่สุดก็ถึงใกล้หุบเขา เธอให้ทหารม้าตั้งท่าต่อสู้ ตัวเองก็รีบสวมชุดป้องกัน เมื่อมนุษย์กินคน 17 ตัว ไล่ตามมาด้วยความดุร้าย เธอตะโกนสั่งให้ลงมือทันที นักรบโยนถุงปูนขาว ไปที่มนุษย์กินคน ทันใดนั้นผงปูนขาวกระจายในอากาศ กลายเป็นหมอกสีขาวหนาทึบ มนุษย์กินคนถูกผงปูนขาวเข้าตา ร้องโหยหวนไม่หยุด แถวแตกกระเจิง ตอนนั้นเอง ทีมค้อนดาวตกฉวยโอกาสพุ่งเข้าไป ใช้เชือกยาวของค้อนดาวตก แยกกองทัพมนุษย์กินคนออกจากกัน แยกพวกมันออกทีละตัว ทีมจับเชลยและทีมหอกยาวตามมา ประสานงานกันอย่างดี จับมนุษย์กินคนไว้แน่น ทีมห้าฟุกและทีมขนยาวตามมาอย่างใกล้ชิด คนในเผ่าเห็นฉากนี้ ตะโกนด้วยความตื่นเต้นว่าแก้แค้นได้แล้ว แก้แค้นได้แล้ว แต่เธอไม่หลงระเริงไปกับชัยชนะ ตะโกนเตือนทุกคนว่าอย่าประมาท ยังมีศัตรูอีกกว่า200คนรออยู่ เราต้องสู้ต่อไป ต้องกำจัดพวกมันให้หมด ทุกคนได้ยินแล้วตะโกนคำขวัญ จับอาวุธแน่นเตรียมรับศึกหน้า พลังนั้นเหมือนจะบดขยี้ศัตรูให้แหลก แต่ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว เลยพานักรบกลับหุบเขาอย่างเป็นระเบียบ ที่พักแคมป์ ล้างตัวในลำธารใสสะอาด ล้างฝุ่นสงครามแล้วเริ่มเตรียมอาหาร คนในเผ่านั่งล้อมกองไฟ เตรียมอาหารอย่างชำนาญ คุยกันอย่างตื่นเต้นถึงศึกเมื่อกี้ ทุกคนชื่นชมกลยุทธ์ของผู้นำ โดยเฉพาะการใช้ผงปูนขาวแบบไม่ทันตั้งตัว แต่น่าเสียดายที่ปริมาณมีไม่มาก ตอนนั้นเอง ผู้นำทางจากเผ่าเจ็ดที่พาเธอมา ลุกขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เขาพูดกับเธอด้วยความกังวล ศัตรูที่เหลืออยู่ เราไม่ควรใช้วิธีเดิมจัดการอีก เมื่อกี้เห็นชัดว่าคนในเผ่าเราที่ถูกจับ อยู่ในกองทัพของพวกมัน ถ้ายังสู้แบบนี้ต่อไป คนในเผ่าผมคงไม่รอดแน่ เธอพยักหน้าเบาๆ แสดงว่าเข้าใจ แล้วพูดอย่างมั่นคงว่าผมรู้ดี ปูนขาวหมดไปแล้ว อีกอย่าง ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าศัตรูพวกนั้น ผู้นำทางได้ยินแล้วงงเต็มหน้า ไม่ฆ่าพวกมันเหรอ เธออธิบายอย่างใจเย็นว่าใช่ ไม่ฆ่าเผ่าเรามีงานทำไม่รู้จบ ฆ่าพวกมันไปมันง่ายเกินไป ผมจะจับพวกมันกลับไป ให้พวกมันทำงานให้เผ่า ผู้นำทางได้ยินยังไม่เข้าใจ ทำไมต้องใช้พวกมันทำงานล่ะ เราเองทำไม่ได้เหรอ แถมยังต้องเสียอาหารเลี้ยงพวกมันด้วย เธอถอนหายใจเบาๆ อธิบายต่อว่า งานที่ต้องทำมันเยอะมาก ต่อให้มีคนเพิ่มเท่าไหร่ ก็ยังไม่พออยู่ดี เทียบกับงานที่พวกมันทำได้ อาหารแค่นั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ แถมเราจะไม่ให้พวกมันกินอิ่มทุกวันด้วย ผู้นำทางได้ยินคำพูดเธอ พยักหน้าเหมือนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เขารู้ดีว่าเผ่าหานมีคนเยอะ แต่ในใจยังสงสัย นอกจากเก็บอาหารและล่าสัตว์ ยังมีงานอะไรที่ต้องทำอีก เขาทนไม่ไหวเลยถามผู้นำว่า เผ่าเราต้องทำอะไรบ้างเหรอ เธอพูดช้าๆ ว่าการล่าสัตว์ไม่ต้องใช้คนเยอะขนาดนั้น ตอนนี้เราต้องรีบ สร้างบ้านที่แข็งแรงทนทานให้ทุกคน บ้านเหล่านี้ ต้องกันลมกันฝนได้ในหน้าร้อน และกันลมหนาวได้ในหน้าหนาว อีกทั้งต้องขุดคลองนำน้ำมาชลประทาน ปลูกพืชหลายชนิด พร้อมกันนั้นต้องส่งคนขึ้นเขาไปตัดไม้ เก็บฟืนและไม้ให้เพียงพอ งานที่ต้องทำมันเยอะจริงๆ ผู้นำทางยิ่งฟังยิ่งงง คิดในใจ ไว้ถึงเผ่าหานค่อยไปดูให้ชัดๆ เพราะตอนนี้เขาห่วงแต่ชะตากรรมของคนในเผ่าตัวเอง หลังอาหารเย็นเธอรีบเรียกชูดา เซวี่ถูและผู้นำเผ่ามาคุยกัน ในใจคิดอย่างเงียบๆ ทุกคนได้ยินแล้วเห็นด้วย แต่พอนึกถึงต้องจับศัตรูกว่า200 คน ต่างขมวดคิ้ว ไม่รู้จะเริ่มยังไง เธอเห็นดังนั้นพูดอย่างมั่นใจ ออกแผนที่วางไว้อย่างดี มนุษย์กินคนเดินเท้าแน่นอนว่าไม่เร็ว แถมยังพาเชลยมาเยอะ วันนี้คงมาถึงชานมนี้ไม่ได้ ต้องหาที่พักแคมป์ค้างคืนแน่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน แผนรบกำหนดเรียบร้อย กองทัพรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว นักรบนึกถึงการซุ่มโจมตีก่อนหน้า แม้จะซุ่มอยู่ในสนามรบทั้งวัน แต่ยกเว้นการสู้สั้นๆตอนเย็น ส่วนใหญ่ก็พักผ่อน บวกกับเพิ่งชนะศึกมา ตอนนี้ขวัญกำลังใจทุกคนสูงมาก ได้ยินผู้นำบอกจะบุกจับศัตรูไปทำงาน ทุกคนตื่นเต้นสุดๆ แต่ตอนนั้นเอง คำสั่งแรกที่เธอออก ทำให้คนในเผ่าทั้งแปลกใจทั้งขำ บางคนถึงกับขำไม่ออก เธอสั่งให้คนในเผ่าขุดดินริมลำธารอย่างสุดแรง แล้วเติมน้ำลำธารทำเป็นบ่อโคลน จากนั้น สั่งให้ทุกคนกระโดดลงบ่อโคลน กลิ้งไปมาจนตัวเต็มไปด้วยโคลน แม้แต่อาวุธในมือก็ถูกโคลนห่อหุ้มแน่น เธออธิบายว่า ที่ทำแบบนี้เพื่อให้พวกเขากลมกลืนกับความมืดได้ดีขึ้น จะได้โจมตีตอนกลางคืน โดยศัตรูไม่รู้ตัว ฟ้ามืดสนิทลงเรื่อยๆ นักรบเผ่าหานับร้อยที่เหมือนโคลนเคลื่อนที่ แบ่งเป็นหลายกองอย่างเป็นระเบียบ มุ่งหน้าไปทางเหนืออย่างเด็ดเดี่ยว กองแรกมี30 คน เดินเป็นแถวระวังตัวค้นหาไปทางเหนือ ห่างกันประมาณ 10-20 เมตร เธอกำชับว่าถ้าพบร่องรอยศัตรู ห้ามบุกก่อนเด็ดขาด ต้องรีบกลับมารายงาน แล้วค่อยรวมตัวกัน รอคำสั่งจากผู้นำ กองที่2มี70 คน แบ่งเป็น7แถวกระจายเดินหน้า กับกองแรก คงระยะห่างไว้ประมาณ200 เมตรเสมอ เพื่อช่วยเหลือกองแรกได้ทันถ้ามีเหตุฉุกเฉิน กองที่3มี100 คนแบ่ง10 แถว กับกองที่2ก็ห่าง200 เมตร ส่วนนักรบที่เหลืออีก200 กว่าคน กับทหารม้า และรถวัว2คันรับหน้าที่คุ้มกันท้าย เธอจัดแบบนี้ เพราะรู้ว่า ถ้าทุกคนรวมกันเดินทัพ เสียงดังเกินไป แบบนี้ คงยังไม่ถึงเป้าหมาย สามารถสนับสนุนได้ทันเวลาและรวดเร็ว กองทัพเคลื่อนในความมืด เดินเร็วไป 3-4 ชั่วโมง ใกล้ถึงตีหนึ่งแล้ว จู่ๆนักรบในกองแรกคนหนึ่ง สังเกตเห็น แสงไฟกระพริบอยู่ไกลๆข้างหน้า เขาไม่กล้าชักช้า รีบวิ่งกลับไป รายงานให้กองหลังทราบ เธอได้รับข่าวทันที มองไปทางที่มีแสงไฟอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าข่าวแม่นยำ เธอแอบไปสำรวจด้วยตัวเอง ยืนยันว่าแคมป์นี้คือที่อยู่ของมนุษย์กินคนที่ตามหา เธอกลับมาอย่างรวดเร็ว รวมนักรบทั้งหมดทันที ให้ทุกคนพักในที่ที่ศัตรูไม่เห็น แล้ว คัดนักรบที่เก่งยิงธนู10 กว่าคน รายงานให้กับทีมที่อยู่ข้างหลัง แต่เธอรู้ตัวเร็วว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดในการโจมตี เลยตัดสินใจพากองแรก และกองที่สองถอยกลับ รวมกับกองทัพใหญ่ได้สำเร็จ แล้วรวมทุกคนไว้ที่เดิม รออย่างอดทน เพราะเธอรู้ดีว่าต้องรอถึงตี 2ตี 3ถึงจะเป็นจังหวะลงมือที่ดีที่สุด ตอนนั้นฟ้ามืดที่สุด ศัตรูก็นอนหลับสนิทที่สุด จุดรวมพลของเผ่าหานห่างจากแคมป์มนุษย์กินคนไม่ไกลมาก อย่างน้อย1 กิโลเมตร ระยะนี้เหมาะสม ถ้าทุกคนพูดเบาๆ อีกฝ่ายไม่ได้ยินแน่ ถ้าไม่จุดกองไฟก็ไม่ถูกเปิดเผยง่ายๆ ทุกคนรู้สถานการณ์นี้ก็วางใจ หยิบน้ำจากถังบนรถวัวมาดื่ม แล้วนั่งหรือนอนพักรอบรถวัว แต่ อาวุธในมือพวกเขาไม่เคยปล่อย แม้ตอนนอน ก็กอดไว้แน่นในอ้อมแขน เธอให้ชูดาคุมทีมชั่วคราว เรียกเซวี่ถูและผู้นำทางเผ่าเจ็ดสามคนไปสำรวจแคมป์ศัตรูอีกครั้ง สามคนที่เต็มไปด้วยโคลน เหมือนผีในความมืด ก้มตัวเดิน ค่อยๆไปถึงจุดห่างแคมป์ศัตรู 200 เมตร แล้วเหมือนเสือดาวซุ่ม คลานไปบนพื้นช้าๆ คืบหน้าไปข้างหน้าทีละนิด ระยะ 200 เมตรนี้ พวกเธอคลานไป10 กว่านาที ในที่สุดศัตรูก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมเห็นมนุษย์กินคนส่วนใหญ่หลับสนิท พวกมันใช้โล่เถาวัลย์เป็นที่นอนชั่วคราว ปูบนพื้น นอนอย่างสบายข้างบน ไม่ไกลมีหอกแหลมของพวกมัน10 กว่าอันตั้งพิงกัน ข้างตัวมีแค่ขวานหินติดตัว ไว้ใช้สู้ฉุกเฉิน คนพวกนี้นอนหลับลึกมาก บางทีในใจพวกมัน คิดว่ามีมนุษย์กินคนดุร้าย10 กว่าตัว บุกไปสู้กับศัตรูฝ่ายนั้นต้องตายแน่ พวกมันไม่เคยคิดเลย ว่าเธอจะพาคนกลับมาสวนกลับได้ ดังนั้นการป้องกันเลยหย่อนยาน ระยะทาง 200 เมตรนี้ สัญญาณคงที่ก็มีแค่ 5-6 คน แถมยังง่วงนอนตลอด ในแคมป์นี้มีคนประมาณ 200 กว่า แต่เชลยที่ถูกจับ ไม่ได้อยู่กับพวกมัน อยู่ทางเหนือของแคมป์นิดหน่อย ห่างกันไม่ถึง10 เมตร ที่นั่นมีนักรบโทเทม2-3 คนเฝ้าอยู่ และดูท่าทางยังมีสติดี คงกลัวเชลยหนีไปได้ เชลยมีทั้งชายหญิงและเด็ก ตอนเช้าเห็นยังมี 60-70 คน แต่ตอนนี้นับดู เหลือแค่ 50 กว่าคน ขณะที่เธอสงสัยในใจว่าคนหายไปไหน จู่ๆก็มีเสียงครางทุ้มดังขึ้นข้างๆ ตามด้วยเสียงดิ้นรนอย่างรุนแรง